สวัสดีครับพี่น้อง กู้คู่กู้คนนะครับ วันนี้กะรินจะพาพี่น้องทั้งหลายนะครับ เอฟ ซี ทั้งหลายนะไปเดินออกกำลังกายกันนะครับ ไปเดินออกกำลังกายข้าง แม่น้ำสายหลักของอำเภอมิดแลนด์ที่กรินอาศัยอยู่นี่นะครับ ว่าจะงามมักใดคลิปนี้กรินจะบ่เน้นเรื่องอู้นะครับเน้นจะบอกให้อู้ก็จะให้พี่น้องเก็บเกี่ยวเอา พอธรรมชาติสองข้างต่างไปเอานะครับ ครับผมไปกันเลยครับผม หลังจากที่กลินไปออกกำลังกายมานะครับ ก็จะมาปลูกต้นจักไข่นะครับ พอดีจักไข่ที่กลินปลูกไว้มันเออที่จำน้ำมันเริ่มออกหากกับพี่น้อง ถึงเวลาที่มันจะปลูกได้แล้วนะครับกลินก็เลยจะปลูกไอ้จักไข่นะครับ เอามาพอกันว่ากลินจะปลูกจักไข่แต่กลินจะปลูกใส่กระถางนะครับ เพราะว่ากลินได้เตรียมพวกกระถางอ่างไว้แล้ว กลินได้เตรียมพวกกระถางอ่างไว้แล้วนะครับเตรียมกระถางแล้วก็ซื้อดินมานะครับ บ้านนี้เมืองนี้เราต้องซื้อกู้อย่างครับดินปุ๋ยครับ เพราะว่ามันบ่เหมือนบ้านเฮาครับ <coughs> กลินก็จะเทดินใส่ นะครับ ก็จะเทดินใส่ สักเกิ่งหนึ่งนะครับ ดิน อ้อยอ้อย <laughs> ครับเทดินใส่นะครับ อืม เทดินใส่สักเนาะ มักอีนะครับ แต่ถ้าจะใส่ปุ๋ยนะครับพี่น้องปุ๋ยขี้ไก่ ปุ๋ยขี้ไก่นี่ก็เลยไปซื้อมานะครับ สามกระสอบแบบนี้นะครับกับสิบกว่า สิบดอลลาร์นะครับ ปุ๋ยขี้ไก่อ่ะ พอเตอพี่น้องเอ้ย อยู่ต่างประเทศนะฮะทุกอย่างเขาต้องปลูกขึ้นเองนะครับ เขาต้องปลูกคนเดียวนะครับไปซื้อของเปิ้ลกับแปลงนะครับ จะใส่ปุ๋ยขี้ไก่ตั้งหน้าหน่อยนะครับพี่น้อง ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ลงไปอีก อ่า จากนั้นกะลินก็ไปซื้อปุ๋ยมาพี่น้องไปซื้อปุ๋ย
No. No. No.
I know I will put there.
All right.
อืม
Now put the Epsom salts in first.
ฮะ
Put that in first.
Okay, now video continue. ปุ๋ยอันนี้นะครับมันเหมือนปุ๋ยน้ำตาลบ้านเฮานะครับเอ่อพอนี้พอดีมีคนข้างบ้านนะครับเพิ่นแนะนำนะฮะ
That's enough, that's enough. No!
นะฮะ เพิ่นแนะนำนะครับเพิ่นแนะนำให้ซื้อมาใส่ต้นมะนาวนะครับเพราะกระนาวกระลินบ่ฮู้จะรอดบ่รอดกระลินก็เลยไปซื้อ ซื้อมาลองพอนะครับพี่น้องหนูพี่ก็นึกว่ากะลินจะเอาปุ๋ยน้ำตาลใส่ต้นจะไข่นะครับตะกี้พี่ก็เลยตักกะลินขึ้นมา กะลินจะเอาไปใส่ต้นอันนี้นะครับพี่น้องกะลินจะปิ้วไปใส่ต้นมะนาวกะลินนะครับ อืมจะรอดวันนี้พี่น้องเฮ้ย เอาละครับพี่น้องอ่าคลิปนี้กระปอกตะอีก่อนนะครับกลินก็จะข้อตัว อ่าหดน้ำต้นไม้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ใครชอบคลิปนี้ก็ กดติดตาม กดแชร์กด subscribe ให้กลินตัวด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบายโอเค